วันนี้เราจะมา แก้โจทย์ข้อที่เก้ากันนะคะ ก็คือ นักเรียนห้องหนึ่งต้องเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ แต่ละคนต้องเรียนอย่างน้อยหนึ่งวิชา ในสามวิชานี้นักเรียน ห้องนี้มีสี่สิบคน พบว่า ยี่สิบคนเรียนคณิตศาสตร์ ยี่สิบคนเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ ยี่สิบคน แล้วก็ วิทยาศาสตร์ ยี่สิบสามคน อังกฤษ ภาษาอังกฤษ ยี่สิบหกคน และสิบสองคนเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สิบสี่คนเรียนวิทยาศาสตร์และ ภาษาอังกฤษ สิบห้าคนเรียน คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ ก็คือเซตหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดมีเจ็ดเซต เราจะมาหาเซตที่ห้าก่อนก็คือ มีนักเรียนทั้งสามวิชากี่คน ก็คือต้อง ตอบในเซตที่ห้า เรามาหาเซตที่ห้ากันนะคะ ก็คือนำ คนที่เรียนวิชาเดียวมาบวกกัน ยี่สิบ บวก ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบหก บวก เอ้ย ยี่สิบหก เท่ากับ หกสิบเก้า แล้วก็นำคนที่เรียนสองวิชามาบวกกัน ก็เท่ากับ สิบสอง บวก สิบสี่ บวก สิบห้า เท่ากับ สี่สิบเอ็ด แล้วก็เรานำ ทั้งหนึ่งคนที่เรียนหนึ่งวิชาและสองวิชา มาลบกันก็คือ หกสิบเก้า ลบ สี่สิบเอ็ด เท่ากับ ยี่สิบแปด แล้วก็ นำ นำผลลัพธ์ที่ได้มา ยี่สิบแปด ลบกับ สี่สิบ ก็คือ จำนวนนักเรียนของห้องนี้ ก็เท่ากับ สิบสอง นี่คือเซตส่วนที่ห้าที่หาได้คือ สิบสอง สิบสอง แล้วก็ เรามาหาส่วน วิทยาศาสตร์ วิทยานี้คือส่วนที่สอง วิทยาศาสตร์ คนที่เรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเรานำ คือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สิบสอง ลบกับสิบสองคือจำนวนสิบห้า ก็เท่ากับศูนย์ อันนี้ที่สองเราได้ศูนย์ แล้วก็ เซตต่อเซตที่สี่นะคะ ก็คือ วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษศาสตร์ อ๋อเซตที่หกค่ะเซตที่หกก็คือวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ ก็คือนำ วิทยาสิบสี่ลบ สิบสี่ลบ กับสิบสอง สิบสี่ลบกับสิบสอง เท่ากับสอง คำตอบที่ได้ก็คือสอง ต่อไปเรามาหา สิบห้าคนเรียนคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษสิบห้าคน เรียนคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษสิบห้าคน ลบ ลบสิบสอง เท่ากับสาม อันนี้เราตอบสาม ต่อไปเรามาหา ลง คณิตศาสตร์ เราจะมาหาเซตหนึ่ง กับเซตสามแล้วก็เซตเจ็ดกันนะคะก็คือ นำยี่สิบ ลบ ลบ ศูนย์บวกสิบสอง บวกสาม เท่ากับสิบห้า เท่าสิบห้า นำยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า เท่ากับห้า นี่คือห้า ต่อไปเซตเรามาหาเซตสามกันนะก็คือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ยี่สิบสาม วิทยาศาสตร์ยี่สิบสาม ลบ ลบ ศูนย์บวกสิบสองบวกสอง เท่ากับ เก้า สิบสี่ สิบสี่ นำสิบสี่ลบ กับยี่สิบสาม ก็ได้เก้า แล้วก็ มา ข้อ เจ็ดที่เจ็ดกันนะคะ ยี่สิบหก ลบ สาม บวกสิบสองบวก สอง เท่ากับ สิบเจ็ด เท่ากับสิบเจ็ด นำสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบหก เท่ากับเก้า เราหาหมดแล้วนะคะ ต่อไปเรามาตอบคำถาม ข้อหนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมดสามวิชากี่คน มีนักเรียนเรียนทั้งสามวิชากี่คน ก็คือ เราตอบส่วนนี้นะคะ ก็คือสิบสอง ตอบสิบสอง ต่อไปข้อสองนะคะ มีนักเรียนเรียนคณิตศาสตร์วิชาเดียวกี่คน วิทย คณิตศาสตร์ก็ตอบข้อนี้นะคะ ก็คือห้าคน